ธรรมทั้งหมด ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของแต่ละธรรม เพื่อ การรุกเข้าหา ธรรม ทุกธรรมพัฒนาปรับปรุง ให้เกิด เป็นธรรม ของตนเองอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรม ดำรงความเป็น ปกติของแต่ละธรรม เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมแต่ละธรรมนั้นๆปกติของแต่ละธรรม มีลักษณะ เฉพาะของแต่ละธรรมอย่างชัดเจน แยก จากกัน ไม่ปะปนกัน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม แยกออกจาก ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างชัดเจน เป็น ธรรม ที่รวมเรียกว่า ธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม แยกแตกต่างจากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างชัดเจน ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้เห็นถึงธรรมทั้งหมด อย่างชัดเจน รักษาปกติของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ปรับปรุง อยู่ตลอด ทุก เวลา เป็นความปกติ ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเอง จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม สร้างความปกติ ของ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเอง หล่อเลี้ยงประคับประคองตัวเอง สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ให้เป็นตัวของตัวเอง เป็นอิสระ ด้วยตัวเอง รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมดอย่างชัดเจน รักษาปกติของรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเกณฑ์ ตรวจสอบความผิดปกติ ที่ไม่ใช่รัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นการดำรง ความเป็นยังอยู่ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นการประกอบ กันของบารมีทั้ง30ทัศ ที่พัฒนาปรับปรุง จากธรรมทั้งหมดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษา หล่อเลี้ยงดูแล ให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติของทานศีลสมาธิ ที่เป็นการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการสร้างทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นสภาวะของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทางไหลเวียน รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้าง ประโยชน์ ให้ทุกธรรมได้ประโยชน์ร่วมกัน ยุติ การ เบียดเบียน เปลี่ยนไปมาระหว่างธรรมทั้งหมด ให้เหลือเฉพาะ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวที่เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุง ตัวเอง อย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ธรรมทั้งหมด ที่ไหลเวียนอยู่ใน ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของแต่ละธรรม ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ ของแต่ละธรรม เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ทำให้การดำรงอยู่ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด ไม่ซ้ำ ที่เป็นการ ประกอบธรรม ธาตุ แยกธรรม ธาตุประกอบธรรมธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอด ความเป็นอย่างอยู่ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองไม่ซ้ำของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริงของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ให้เป็นนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ปกติ ที่รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อการสร้าง ที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวงให้เป็นทาสรับใช้ ทำกิเลส ใช้ร่างกาย ทอดทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส รุกเข้าหาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนให้เป็นกิเลสใหม่ๆดึงดูดให้กิเลส จาก นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้ามาในท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ได้สะดวก มากขึ้น ซึ่งเป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างโครงสร้างนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เหมาะสม ให้ ธรรมทุกธรรม ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ให้ปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด รักษาปกติของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มีจำนวนมีปริมาณ มากกว่า ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กิเลส ดำรงอยู่ ด้วยโลภโกรธหลง หลอกลวง ให้ทอดทานธรรม บารมี30ทัศนี้ รวบรวมรักษากิเลส ยึดมั่นถือมั่น กิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส อยู่ในสภาวะผิดปกติ หลอกลวงท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รับ สภาวะผิดปกติ เป็นสภาวะปกติ ยอมรับ เป็นทาสรับใช้กิเลส อยู่อย่างหลับไหล ไม่ปลอดภัย ประมาทในธรรมทั้งหมด ถูกกิเลสปิดบัง ไม่ให้รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา กิเลสปิดบังไม่ให้รับรู้ ไม่ให้สังเกตอย่างละเอียด ในตำแหน่ง เครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสหลอกลวง ให้อยู่ในกระแส การไหลเวียนของกิเลส ที่เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงให้รับสภาพผิดปกติ หลอกลวงว่าเป็นสภาวะปกติ ให้ยอมรับ ไม่ให้ปรับปรุงพัฒนา เข้าสู่สภาวะปกติของรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม กิเลสหลอกลวง ให้ยอม ต่อธรรมกิเลส ที่กิเลสบังคับ เป็นรูปแบบของการหลอกลวงต้มตุ๋นปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยม เพทุบาย บิดเบือนปิดบังซ่อนเร้น สับสน ทำให้กลัว บังคับข่มขู่ เสียงดัง ไม่ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่อยู่ ในการประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก อยู่แบบ ไม่มี เป้าหมาย ของการดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสหลอกลวง ให้อยู่ อย่าง ผู้รอคอยการช่วยเหลือ จากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่หลอกลวงไว้ ไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้หล่อเลี้ยงตัวเอง ไม่ให้สร้างทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้เรา รับรู้ อย่างละเอียด ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา สร้างความปกติของบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ให้นิพพานธรรม บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ หล่อเลี้ยงรักษาดูแลประคับประคองตัวเอง จากบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ไม่ให้ถูกหลอกลวงจากกิเลส ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา อดทน อดทนเป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้เรารับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นการ ประกอบ ธรรมประกอบธาตุ แยกธรรม แยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็น ที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์ ร่วมกัน เป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์ ใน ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร